ปุ๊บกิ๊บปุ๊บกิ๊บคนเปิดได้เบสยัง
ยัง
แล้วก็มาเอาเบสกันสิ
มาดิแกะยังไม่มาสักตัว
พี่วุฒิหลุด
จริงเหรอ
พี่วุฒิหลุด
มาไปเบสไปเบสป่าแบงค์นุ่น ป่าแบงค์ขึ้นไปเลย
อิ่มเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ้าววุ้นหลุดเหรออ๋อเออใช่
อมตะ
เขาบอกอมตะเขาบอกอมตะเขาบอกอมตะ
เฮ้ยโหดโหดโหด
ตะสิครับ
ก๊อปก๊อป
ค้างไปนิดนึง
กระต่าย
ผมต้องไปช่วยเปิด
กระต่ายกระต่ายยิงกระต่ายยิงสามแม่คาวดีนะกันตายยิงสามแม่คาวกันตายยิงสามแม่คาวทีเห็นบ้างอยู่ข้างหลัง
เดิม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 
ตอน
เดิมเดิมเดิม
อืม
นี้เอาเอ็มสามก็พอมั้งทีมเดิมทีมเดิมทีมเดิม
อืม อิมเบลอิมสาม อ่าเซ็ง
ตัดแบ็คจำได้
ที่เบสอืม
หืม
สามมีอะไรคิดได้เฉย
เขา เขาให้เวลาคิดมานานนะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอยากเล่นตัวอะไรเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดดิโอ้โหอัดเสียงอยู่
กูมีเกือบทุกตัวแล้วน่ะ เล่นตัวอะไรดี อุ๊ยอย่าละหน
โอ้โหไม่แตกไม่กอด
แล้วใคร
รถแผนเกวียน
โก้โก้โก้มึงมาช่วยกูหน่อยกูจะบินแล้วมึงเห็นไหมมึงจะเห็นไหมมึงเห็น
กูโสด
เอาคีนเอาคีน
ไหมโอ๊ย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 โก้
ทางเสาใช่ไหมทางเสาปะ
ปาแบงค์ต้องต้องพังเสาไหม
คืนหัวกูหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้น
พังเสาไหม
เอ้ยเดี๋ยว
มาเลยขึ้นมาเลย
ทำไมมันเปิดตาโก้ได้วะ
ก็ไม่รู้สินะ
โอ้ตายตายนะตายนะ
เฮ้ยแกะออสนิวหน่อยเร็วเร็วเร็วโอ๊ยโก้โก้โก้ขึ้นไปแท้สอยไม่ได้กลัวอะไรกลัวตายเดียว
แบงค์ตายนะแบงค์ตายนะแบงค์ตายนะ
มันอาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
เอ้ยเออก็ได้อิมหนึ่งว่ะ
นั่นไง
ปมมือแปะแปะ
แปะแปะแปะ
ไม่ระวังเห็นเขาข้างหน้าปะทิว
เห็นเห็นจ้ะ
โยนเบอร์
ตายตายไปเข้าตายละ นั่นน่ะมันแม้แล้วนะมันแม้แล้วนะ
โอ้เลือดกู โอ้
เอาเอิม
โอ๊ยกูรักไม่ได้อี
ตายตายบัฟตรงนี้เลยตาย
เฮ้ยมันล็อกได้แล้วทิวเอาฮิว
โอ้โห นั่นไง
รู้แล้วกระต่ายไม่ยิงกันตายให้
ปิดกับปิดกับจบอ้าวทำไมตายไม่ยิงให้อ่ะ
คิดว่าตายแล้วเนาะ นะครับเขาก็ยิงแค่อิมสามเลยอ่ะ
เอาไง ตัวอะไรเนี่ย เอ้ยวิ่งจะตายแล้ว
ยิงไปเลยแบงค์ยิงไปเลยให้ให้ให้ออยดูดออกมา
เฮ้ยกวินเลยกวินเลยกวินเลย
อ๋อออยไม่ได้ขึ้นมานี่หว่า
เอานะ
อีโมอยู่ข้างหลังด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว ทำไมอ้อยทำอย่างนี้
เฮ้ยชุบชิวหน่อยชุบชิวหน่อย
หาคนเอาฮิว
จุบแบงค์ได้ก็ดีนะจริง
ไม่ต้องชุบหรอก
เราเป็น
กวินกวินกวิน
เฮ้ยขึ้นโฟกัส
เอาขึ้นดีกว่า
กวินแยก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 
ขึ้นโฟกัส
นะ
เออ
โอ้ my
ตาย
คลีนคลีนคลีน
god กินหมดเลยจ้าเดี๋ยวดี
ตาย ตายเลยจ้ะ
ความรู้สึกเวลาจับเขามันยังไงวะมึง
เจ็บกว่าคือฉัน งง
วิ่งแกะตาย
อาแกะอาแกะ
โอ้ยโก้โก้เอาหมาหมาไอ้โก้โก้เอาแกะ
โดนโดนปลาโดนปลาร้อยยี่สิบตายอ่ะ
อุ้ย เลิศ
ไม้ชุบอะไรไม้
อุ้ยไอมาไอมาชุบไปแล้วจ้า
หาคนชุบแมวจ้ะระยะเรา
เฮ้ยหมาดิด
เย่
ไป
นั่น
กลับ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 ให้หมดกลับ
แบงค์ก็โดน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ให้หมด
ไม่ไม่น่าจะได้กลับไปแล้วแหละ
อืม
คิดเหมือนกันเลย
เออนั่นแหละเปลี่ยนคำพูดก็ได้ไม่ต้องกลับ
เหลือออยคนเดียว
สวัสดีออย
ออยสู้ๆออย
วิของตัวเองไม่เดี๋ยวรอด
ออยยืนเต้นอยู่
นี่คือวุฒิยังไม่เข้ากันหน้าไหมใช่
แล้วกระต่ายอ่ะ
อืม
บอกครับ
ไม่ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนวุ้นหลุดอะหลุดไปเลยอะเข้าใจปะ โดนทุบนะ
หลุดยัง กระต่ายอ่ะ
ไม้โดนซ้อม
ฉันก็จะโดนแล้วเนี่ย
อุ้ยตัวอะไรมาออย
ถ้าสองสองตัวนี่อันนี้เลยนะ
ฆ่ามัน
รอต้นต้นเกิดกี่วิอะ
ไม่เป็นไรตาลมีแกะตาลมีแกะ
อ่า
ตานจะเกิดยังเปลี่ยนแกะคิงก่อน
สิบห้าวิ
มึงจะเปลี่ยนแกะคิงก่อนนะ
เขามีแต่แมววิ่งไล่วานนี่วานวิ่งไล่แมวเนี่ย
ออยออยพอพอเลิกเลิกตามเขาไม่เอาออย เราไม่ไม่ไม่เราเราเรา
วิดพื้นดิเอาวิดพื้นดิ
โดนซ้อมแล้วโดนซ้อมแล้วโดนซ้อม
เราเสียสัตว์เขาหมดแล้ว
โดนซ้อมแล้ว ตาลเกิดยังตาล
กับทีม
สวยงาม
ไม่ไม่ไม่ตายผียัง
โอ้โหแกมันต้องขึ้นโปรฟิกอะไร
เฮ้ยกดกดกดมั่งกดมั่งอุ้ยทำไมกดไม่ได้
กัดด้วยกัดด้วย
อุ้ยมันได้แค่ยี่สิบอาณาเนี่ย ตัวดอกอะไรมาวะ
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วนะระวังนะ
เห็นละเห็นละเห็นละแล้วก็กลับไปละ
มาเป็นเอาแมวมาเลย
วาย
แล้วจะเพื่ออะไรว่าจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
เอาแมวมาเลยล่ะ เอาแมวก็แมวแมวเอาแมว อ้าวนี่กวินฉันเหรอเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นชื่อ
เอา
โอ้ย
แต่ฉันน่ารักปะล่ะ
เต้นดูพยายามมาก
<laughs> ดูพยายาม ยิงด้วยก็ได้นะ
ใครในสัตว์
กันลั่นกันลั่นกันลั่น ยิงให้หน่อยครับไม่เอาใครก็ได้เบนยิงให้แบงค์หน่อย
กระต่ายก็เดี๋ยวกระต่ายก็ตายเหรอ
อะไรกระต่ายเบนอะไรล่ะนี่เติ้ลเล่น
กระต่ายคนนี้กันตายสี่ให้หน่อย
อะไร มาถึงกระต่ายก็กระต่ายก็ตายเหรอ
อุ้ยกระต่ายนี่กิว
ผมเป็นผมเป็นแมวแอด
ไม่
เล็กเลย
ได้รัก
ไม่อย่าเพิ่งอินนะไม่อย่าเพิ่งอินนะเดี๋ยวรอเขาสั่งอมตะแล้วเดี๋ยวก็วิ่งกลับมาให้อิน
หามนุษย์โปรยากัน เจ็บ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 
มาชิวอยากเปิดขอเบสหน่อย
ขอไลฟ์หนึ่งอินสามให้พี่
โอ้โหแม่ง
เอาแบงค์ไปก่อนแล้วอะ
ไม่กดคิวก็ได้กดคิวก็ได้
ไปจ้ะไปจ้ะ ไปเหอะไปเหอะ ไม่เอา
ไม่เอาด้วย
อินหน่อยอินหน่อย
เอามาตัดอย่าเพิ่ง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 
เบสกูหน่อยเบสกูหน่อย
รอก่อนรอก่อน
เบสกูหน่อย
ออยบอกว่าไล่ไปแล้ว
เอามาตัดแล้ว อ่ะก๊อปมาก๊อปมา
เอ่อ
บับบับหมาบับหมา โก้มึงเก็บยาทองกู
โอ้โห
จะได้เจาะแรงๆ
เกี่ยวปะวะไหนบอกว่ายาทองไม่เห็นเกี่ยว
เกี่ยวไหม ขึ้นเลยเปล่าอมตะแล้วอมตะไปแล้วอ่ะ อิมเบยอิมสามเบย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ถ่ายอิมแกะใกล้ๆหน่อยครับ
ตัวเฮียอะไรน่ะกวิน
ข้ามแม่ข้ามแม่
อุ้ย
เอ้ยอย่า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 ให้ข้าง
ด้วยล้าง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 
คีนคีนคีน
ไปนะไป
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่เช้า
อะไรเอ้ยอะไรวะชื่อแฟมิลี่อะไรเอ้ยชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อแมวปืนตัวกับผมตายอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชุบ
เอาเสาไหม
ฆ่าข่าวมันก่อน
เอาเอาเอา
เนี่ย
เสานี่ก็เสานี่ก็เสา
ข่าวมาข่าว
หักเสาเลยหักเสาเลยเสาเลย
หักอะไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสลับมาให้
โก้โก้ข่าว
วิ่งหลังอินหน่อยเฮ้ยมันมานะ
แป๊บนึง
โอ๊ยเบื่อจังเลย
ปล่อยมาทำไมขึ้นทำมาหลังอิน
ล้างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่ง
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
หลังโก้ไม่ใช่แมวหลัง
ซับกิ้งก่าหนีเห็นว่าเห็นว่า
โอ้ยกดผิด
ล้างเลยล้างเลย
ซับกิ้งก่าหนีหนีคนอื่นนี่มันน่าสมเพชเนาะ
แป๊บ
เฮ้ยเอาฮิวหน่อย
ล้มเหรอ อ๋อฮิวทันปะ
เอาเฮ้ยควีนอยู่ไหนอะ
ไอ้กวิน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 ระวังกวินโฟกัสนั่นไงล็อก
เยี่ยมเลย
เยส
ไม่ไม่ตายตรงไหนเนี่ย
แกะ แกะไม้แกะคาม่าเลย
ควีนควีน ไปเลยไปเลยต้นตาล
ยังไม่เห็น damage ม่วงมาเลย
มันไม่ใช่คาม่า
อะไรเหรอ
เฮ้ยแมวแมวใครพร้อมบัฟมั่ง
เออแมวผมตายอยู่นี่ไง
แมวใครพร้อม เออไม่ไม่
แมวหนึ่งแมวมีตอนนี้มีแมวหนึ่งแมวหลุด
แกะแทงให้หน่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตีเสาแล้วแป๊บนึงรอโฟกัสเนี่ยเท้าเขาเองแล้วเท้าเขาแหกแล้ว
ห่วงของจ้า
แกะเราเล่นนะ
ออยมาตัดได้ปะออยเอามาตัดได้ปะเอามาตัดได้ปะ
ตายป่าแบงค์ดูหน้า
เอามาตัดเลยเอามาตัดเลย
ชุบไม้ได้ปะ
ได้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 
มาตัดเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาตะละ
ไม่วิ่งมาชุบเขาได้ไหม
ไม่
ทำไม
เจเดมเจมเจมเจเดมเดมเดม
ต้องชุบแมวปืนก็รอไป
เฮ้ยลองแมวเปิดนะ
ชุบประเด็น
เฮ้ย damage อะไร damage ม่วงอะไรพันสี่วะ
ฮะมันสะท้อนกันเอง
เอ้ยกด
แป๊บนึงนะรอ cooldown โฟกัส
รอฟีเจอร์สตาร์
ยิงอินหน่อย
เฮ้ยแมวแมวตัวเมื่อกี้แม่ง
โอ้โหแม่งชอบหลอก
ยาหมดกลับบ้านดีกา
เออจับสิครับรออะไรครับ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิมันตายหมดทั้งทีมันเนี่ย
ไม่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 
ได้
อินหน่อยอินหน่อยอินแกะหน่อย
ไม่
ไอ้ข่าวมันจะล็อกกู
ชุบเขากี่วิไม่
แมวผมไม่มีอิ่มมาผมสบายใจมากเลยได้ใช้เปิดตา ตาแบงค์ไปไหน
ไปเอายาดิเดี๋ยวตาย
โอ้ยตายตายเพราะดาบ
โอ้โหข้าว จะดู
กลับสิจะอยู่ทำมะเขืออะไร
เอลมีพีท
นั่นนายวิ่งผ่านเขาไปต่อหน้าต่อตา
พีท
สิบวิเราไม่ได้ไง
อ่ะก็บอกสิเออ
เออเออเราไม่ได้ไง
เออเป็นไงล่ะเออเออเฮ้ยอีกทีเราไม่ได้ยังไงเนี่ยเออ
นอก ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ออยเอามาตัดแล้วยังเอามาตัดแล้วยังเบนเอาอิมสามไม่ดีเดี๋ยวมากอบแบงค์
ที่มันเข้า ขออิ่มสามนะจ้ากระต่าย
แทงไว้นะเดี๋ยวกันสอง
อิมสามให้แมวอิมสามให้แมว เลย
แกะใช้ว่างขึ้นมาชุบข้างคาวข้างหน้าหน่อยนะนะ
เบนตามแบงค์มาเบนตามแบงค์มา
เอามาละ
เฮ้ยใครก็ได้ขึ้นขึ้นมาชุบหน่อย
เอามาตัดเลยเอามาตัดเลยเอามาตัดเลย
เอามาตัดเลย
เร็วมาเตรียมตัวอยู่เร็ว
ก๊อฟ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วกันตายอิมสาม
ชุบชุบชุบอ้าวเฮ้ยชุบหน่อยแอ
เร็ว
ชุบหน่อยอยู่ข้างหลัง
นวิ่ง ไอโอ้มึงวิ่งเลยไปนั่นน่ะ
ข้างข้าวอยู่ขวาข้าวอยู่ขวา
ไม่คุณชุบไปแล้ว
นั่น
นั่นนั่นนั่น
เป้า
แหกเลย
โอ้ยกูรอดได้ไงเนี่ยโอ้โหไม่รอดละควิน
อ่า
เอาเบนไม่มีอมตะเหรอ
ไม่มีจะมีได้ไงมีอิม
ชุบเราได้แล้ว
มันยังอมตะอยู่เลยรีบ skill จัง
กลับก่อนไหมอ่ะ
ชุบไม้ได้เปล่าอ่ะ โหดูตะไลอือ
โอ
โอ้เคค่ะ
ยเดี๋ยวเราเอาเซตอิมแกะไปใส่ให้นะเต้ยรอก่อน
ข้างๆขึ้นมาระวัง
ต้องต้องต้องซื้อ
ดิสลูดอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอา
เฮ้ยเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาโกถ่วงไม่อยู่เร็ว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 
ขึ้นอะไรล่ะ
ขึ้นแหละเขาตายกันหมด
ตายแล้วใช่เหรอ
ขึ้นอะไรตายกันหมดแล้ว
แล้ว
อะไรวะแล้วถอยกันอ่ะแม่ง
แบงค์เก็บทุกเกม
โอ้โหมันก็ต้องถอยดิ
หมดแล้ว
เป็นเป็นแกแกก็ต้องถอยถ้าแกเจอสถานะแบบนี้
ระวังเพนกวิน อยู่ห่างเราอยู่ห่าง
ไม่กูไม่ถอยกูลุยอย่างเดียว
อ่ะก็มึงเป็นหมาจอกไงเอามึงจะถอยได้ยังไงล่ะ
โดนกระต่าย
<laughs> ก็กูถึงจะกล้าพูดเองว่ากูลุยอย่างเดียว
แกะชุบกระต่ายแล้วก็ถอยหลังกลับมาเถอะ
เออ ป๋าบีมหน้าต่อหน้าเลย
ก็ไม่แปลกที่ข่าวมันจะได้ แมวมันตื่น
เอางั้นรอบมันก็รอบสุดท้ายอะดิ
ไปซ้ำใส่หน้าเขา
นั่นน่ะสิ
โหคือทำไม
ยื้อไหมรอบสุดท้ายยื้อไหมเอาแบบห้าสิบนาทีแบบเมื่อวาน
ไม่เอา
พอ
เอาเอาให้เสร็จอีกกี่นาทีหมดคะ
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
ยื้อเลยหมดแล้วหมดแล้ววิ่งไปไม่ทันละ
ฮะ โอ้โห
วุฒหลุดเนี่ยรู้ไหมว่าเกมมันยื้อเลยเนี่ย
อะไรเยอะเลย
ยื้อเลยเนี่ยยื้อเลยยังไม่จบเลยเนี่ย
เฮ้ยข้าวระวังนะ โอ้ขอโทษ
โอ้ยดอกเอ้ย
อุ้ย อุ้ยตายหมดลงให้หมดลงให้หมดวิ่งลงมาต้นตาลงมา
อ้าว ยังไม่จบเลยได้ละ
ยัง
ก็บอกว่าเกมมันยื้อ
จะแพ้ไหมเนี่ย
อดลงต่อเลยเนี่ย
พอวุฒเลยอ่ะพอวุฒคนเดียวเลย
เบื่อ
โอ้เด็กมันหลุดทำไงได้อะเมื่อกี้อะไรวะตอน
วุฒหลุดได้ไงเนี่ย
ไม่สนุกอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเปิดไม่สนุกอ่ะ
แรก เฟซอยู่ดีๆหายเลย
ออยออยลงมา
นี่นี่ออยยังอยู่นะ
ออยลงมามันเริ่มขึ้นเสาแล้วนะ
ออยยังไม่เคยตายเลย ก็ออยบอกไม่ได้บู
<laughs> ออยบอกออยไม่ทำอะไรเลย
นั่งรออามาตะ
ถ้าเกมยื้อออยจะเข้าไปในบ้านเรา
นั่งรออมตะ
เดี๋ยวผมมาครับเอาเด็กก่อน
ออยอยากได้ชานะ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้พี่ออยแบบมันพี่ออยฝุดๆ
แต่รถอิตินะ เอาเลยให้
โอ้ยทิวเบื่อ
เฮ้ยเปิดมาเจอแฟนตัวเองด้วย
แม่ง คราวหลังทิวไม่ลงแล้วสิบสิบ
ทำไมออยเดี๋ยวกัน
ก็เลย
วิ่งไม่ไป เอาแกะวางชิ้นให้ละกัน
ออยบอกทำอะไรกู
เฮ้ยแมนปืนแล้วสองหนึ่งเท่าที่ดูนะ
เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม
อาเป็นโฟกัสโลก
เต็ง
เบนยิงให้แบงค์หน่อยกันตายสิ
อะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
ให้รออีหมอเอ้ยให้รอไอ้นี่เหรอ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยตายยิงกันตายให้ผมหน่อย
มันปืนแล้ว โอ้ยมันโง่หรือมันโง่มันปืนมันปืนไม่ถึงสองหนึ่ง
ตาลเล่นแกะไปเลยตาล ตาลเล่นแกะไปเลยตาล
จริงปะ
ฮะโอเคโอเค
มันขึ้นมาแล้ว
จะเล่นอะไร
พวกคุณช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้กูว่ากูได้บทแน่เลย
ตายยิงควินหน่อยครับยิงควินหน่อย
เบนเบนเบนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเปิดแบงค์นะ
เอาอิมอิมหน่อย
ออยเอามาตัดได้ใช่ไหมอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะออยอย่าเพิ่งนะ
โอ้ยที่อยากเปิดอ่ะ โอ้ยที่อยากเปิดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวอิมแกะ เบนหน่อยเบนหน่อยแกะแกะตาลตาลเบนหน่อย
คิวจะเกิดยังไง
เนี่ยทิวเกิดแล้วอ่ะ
ก็อยากตบเอาเวแฮกมากกว่า
เอ้ยมา
เอออดลงแล้วตาสุดท้ายแล้ว รอด้วยสิข้างคาวเนี่ย
เอามาตัดเลยเอามาตัดเลยเอามาตัดเลย
จะวิ่งกลับได้
ก๊อปก๊อปเร็วก๊อปเร็ว
ผมจะ
ยิงแกะยิงแกะ
พี่เบนชูแพรกี่วิ
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบวิตอนนี้กี่วิได้
ก็รอหนึ่งนาทีแล้วค่อยออกไปดีกว่า
แปดสิบเอ็ด
สิบหก ชูแพทิว อ๋อคี
สาม สอง สิบ
ได้ครับว่า
ยัง
เอา
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งก๊อปเด้อ
ขึ้นมาให้หมดมันตายมันตายหมดขึ้นมาให้หมด แบงค์อมยิ้มไหมล่ะมึง
พอถึงบ้านก็ตายยกทีม
แบงค์อมยิ้มไปมึง
ใช่เลยพอถึงบ้านก็ตายกันหมด
ก็ต้องแห่กันลงมาใช่ไหม
ใช่แล้วก็ขึ้นไปใหม่
แบงค์อมยิ้มไหมล่ะมึง
ฉันเกลียดคนที่ชื่อแบงค์อมยิ้ม
จบวิ่งกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยพี่รู้งานดีที่กูด้วย
เดี๋ยวถามก่อนยาย
หนึ่งสอง
ยี่สิบวิปืนจะแตกไหม ตัวเหี้ยอะไรนะ
ตัวอะไร
ไอ้ตายอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงรอ
นี่กระต่ายมันกระต่ายมัน
เอายิงกันตายสี่เอ้ยกันตาย
อุ้ยแมวอุ้ย
อะไร
พี่ดอกทองแม่งแอบหลังเสาคิดว่ากูไม่เห็นหรือไงวะ
คิดว่ากูปืนไม่แตกเลย
อ้าว
อะไรวะอะไรวะ
อันนี้เราชนะใช่ไหม
บ้านเราเนี่ยแหละ
นึกว่าแพ้
อ้าวทำไมปืนไม่ได้อะ
เอาก็ไม่รู้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยลงมา
เนี่ยข้างคาวไอ้แพนกวินมันแอบหลังกล่องคิดว่าไม่เห็นเว้ย
ชนะแบบงง
ๆ